วันนี้พวกเราทิ้งรถไฟขบวนเก่าเพื่อเข้าเหมือง เมื่อพวกเราเจอรถรางเก่าๆก็เลยเอามาต่อกันเพื่อบุกเหมืองที่ลึกที่สุดและเอาชีวิตรอด แต่เหมืองนี้เนี่ยเข้าไปแล้วย้อนกลับไม่ได้ แถมยิ่งเข้าไปลึกเท่าไหร่ก็ยิ่งหิวมากขึ้นเท่านั้น เอาล่ะ พวกเรามากดไลค์คลิปนี้และเอาชีวิตรอดไปด้วยกันใน Dead Mine ปนป
ชึก
น
โอ้ย
กระชักกระชึกกระชัก
และดูดิ เราไม่มีแล้วนะหัวรถไฟละเราเหลือแค่รถรางเน่าๆเนี่ยฉันเอามาต่อด้วยฝีมือของฉันเองติดด้วยกาวราเทคกับเพื่อน
เราจะเคลื่อนไหวยังไงอ่ะเพื่อน
อืม
ๆเอานะเชื่อมือฉันเถอะป่ะงั้นเดี๋ยวฉันจะพาพวกนายไปผจญภัยกันนะ วืบไปเล
ไปเลย
ยว้ายเอา
แล้วมันติดอ่ะเราต้องช่วยกันขุดปะ
มันต้องขุดก่อนไหมล่ะเพื่อน
โอ้ย
เนี่ย
ฉันจะรู้ได้ไงว่าตรงนี้เนี่ยมันมีก้อนหินขนาดใหญ่พวกนายทุบเลย ช่วยกันทุบช่วยกันทุบ
ทุบอยู่ โอ้อุ้
เรียบ
เอ
ย
ร้อย
เรียบร้อย
ได้
เมื่อทุบเสร็จแล้วนะเราอย่าลืมเติมน้ำมันด้วยนะจ๊ะน้ำมันนี่จำเป็นมากเลยนะเนี่ยถึงแม้ว่าจะดูเป็นแบบว่า รถรางกากๆนะแต่น้ำมันเนี่ยก็คือใช้ในการขับเคลื่อนสุดยอดไป เขาบอกว่าในเหมืองนี้เนี่ยมันลึกทั้งหมด 5,000 เมตรเลยนะเพื่อนๆและแถมยังมีอันตรายมากมายที่เราอาจจะแบบ
อุ้ย
นั่นนอน
โห
รับมือไม่ได้ก็ได้อะนั่น เฮ้ยมีไม้กั้นมีไม้กั้น
หยุดก่อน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 หยุด
เมื่อกี้
มันไม่ให้เรา
ก่อนหยุดก่อน
มีรู
ไปเหรอ
จอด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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เป็นเขตก่อสร้างของพวกเรานะหวัดดีเบน นี่พวกนายเนี่ยถ้าอยากจะได้คีย์การ์ดแล้วก็ไปหาหินพิเศษมาให้ฉันหน่อยสิแล้วเดี๋ยวฉันจะให้ผ่านโอ้โห
สีพิเศษสีอะไรอะนะอยากได้สีอะไรเดี๋ยวฉันเอาให้อะ
เอ
เอาสีอะไรก็ได้ยิ่งสีทองก็ดีนะมีไหมแบบทองอ่ะ
มีไหม โอ้โห
เราต้องเอาหินให้กับเบนนะเป็นแบบ rare หรือแบบ normal ก็ได้นะทุกคน ฉันหาก่อนอุ้ยมันมีแร่อยู่ตรงนู้นพวกนายได้คนละอันแล้วเหรอ
มีแร่เยอะมาก
โอเคไปขุดมาเลยไปขุดมาเลย นี่พี่ไม้ให้แล้วนะครับเนี่ยอันนี้เป็นคริสตัลอย่างดีนะคะโอ
อันที่สอง้นะ
อันนี้เราจะขายได้แพงนะเนี่ยมีอีกไหมพี่ไม้
มีอยู่ก้อนไกล
อืม
โอ้คริสตัลอยู่ตรงนู้นเนี่ยอย่าดูถูกการขุดนี่การขุดของฉันจะต้องใช้ เครื่องทุ่นแรง
ๆเฮ้ย
โอ้ยมีเครื่องทุ่นแรงเลยเหรอนายซื้อมาอ๋อ
มัน มนุษย์โรบัคเนี่ยหว่า
โอ้ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าขุดทีเดียว อู้ได้หินแบบ
เสร็จเลยเหรอ
uncommon
เพื่อนได้แล้วเพื่อน
โอ้
อ้าว และหินฉันล่ะไรค่าเหรอขอบคุณมากเลยนะ
เก็บไว้ก่อนก็ได้เก็บ
ใช่
จุ๊บแจงหินของเธอเนี่ยดีกว่าของสล็อตเยอะเลยถ้างั้นลุงก็เอามาเลยคีย์การ์ดอ่ะขอบใจมากนะเดี๋ยวฉันเอาหินไปขายนะ
ไว้ก่อน
ฉันเปิดคีย์การ์ดก่อนตื้อดืดผ่านได้
โอ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วไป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 โอ้ย
ไปไป
รถอ่ะ
รถไหล
ไปไป
รถไหลกลับรถไหลกลับ
มาครับ
ข้างหน้าเหมือนจะมีลาวานะข้างหน้าน่ะ
โอ้โห
มีลาวาตรงนี้ด้วยเหรอ
อุ้ยอุ้ยร้อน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 เกินร้อนเกิน
โอ้โอ้
พวกเรานั่งรถรางนี้เนี่ยไปจนถึงสุดทางเลยดีไหมแต่น้ำมันไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะเราอาจจะต้องแวะพวกเหมืองต่างๆอ่ะแล้วก็ขุดพวกแร่เอาไปขายก่อนนะเพราะเขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยมันมีแบบเป็นร้านค้าพิเศษด้วยพวกนายเริ่มหิวกันยั
โอ้
อู้หลุม
ง ฉันความหิวลดเหลือประมาณเกือบครึ่ง
ใน
นั่นดิ
แล้วนะ
แวะบ้างก็ดีนะฉันเห็นตามข้างทางมันมีตู้อยู่อะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใช่ นายผ่านหมดทุกตู้ทุกอย่าง
อ๋อนี่เหรอ ลองดูดิ ขอลองเปิดหน่อยสิโอ
ในตู้มีอะไรอ่ะ
้ ยตู้พี่มันก็ โทษทีนะจ๊ะงาม
เอา
โอ
เราไปหมด้เลยอะ
ย
อุ้ยอร่อยมากเลยอะถ้าจุ๊บแจงได้กินอันนี้แล้วก็ฉันรับรองเลยว่าเธอจะอิ่มอร่อยอุ้ยฉันกินเกือบเต็มอะไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปหาที่อื่นก็ได้
เอ้ยรอเพื่อนด้วย
เลยเฮ้ยรอเพื่อนด้วยดิ เฮ้ยร้านขายของ อ๋อเร่เข้ามาเร่เข้ามาสนใจซื้ออะไรไหมจ๊ะ ฉันมีหินนะพอขายได้ไหมคะพ่อค้าขอดูก่อนนะหินนี้ขายได้นะ30 บาทอุ้ยขายเลยขายเลย
ฉันมี Epic Rock
อุ้ยฉันมี epic เหมือนกันขายได้80
ได้มา30 บาทแบบนี้แล้วนะเราก็เก็บไว้ก่อนเพราะว่ามันซื้ออะไรไม่ได้ตรงนี้มีตู้ด้วยแฮะ อุ้ยตู้นี้มีหน้ากากกันแก๊สขายด้วยอ่ะ250แล้วก็มีเงินฟรี แล้วก็มีเบอร์เกอร์อุ้ยของดีสุดยอด
โอ้โหไม่เหลืออะไรเลย
เฮ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะ เฮ้ย นี่เขามีแบบชุดเกราะด้วยพวกชุดเกราะเนี่ยก็จะเพิ่มเลือดด้วยนะทุกคน50ห้องเหมืองที่ผ่านมาเมื่อกี้ผ่านมาตั้ง 2-3 ห้องนะไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่าปูนปูนพวกนายก่อนดีๆนะฉันจะซิ่งแล้ว
เหมืองลึกขนาดนี้ต้องมีอยู่แล้วแหละห้องเหมืองอ่ะ
ไม่มีแล้วมั้ง
แต่ไอหมวกบนหัวนี่ช่วยได้มั้งเนี่ย
ไม่ได้เลย
มืดจัง
ดูจากสภาพ
ไฟเสีย
ไม่ตอบ
แล้วแบตหมดอะฉันว่าเอ้ยน้ำมันหมด
เอ้า
น้ำมันหมด
ไม่ยอมเติมไงเรา
มีใครมีน้ำมันไหมเอ้ยฉันยังพอ
เติม
มี
เหลืออยู่
เติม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 
ฉันมีอยู่
เติมน้ำมันฮะเติมเลยเติมน้ำมันแบบ2 คนปื๊ด โอ้โห
เหมือง
เฮ้ยห้องเหมือง
ขุดไหมขุดต้องขุด
เอาหยุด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 
ขุดดิครับรออะไรเพราะฉันมีเครื่องขุดเทพอยู่นี่เครื่องขุดเทพ
โอเคตามสบายอุ้ยขุดไม่ได้เหรออันนี้
ปื๊ด ค่อยๆขุดทุกคน
ขุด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 
จีได้หินมรกต uncommon
ได้แลมาหนึ่งอัน
แล้วฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้คริสตัลขุดไม่ได้โอ้โหพวกนายขุดเกลี้ยงเลยนะ
เอาหมดเอาหมดเอาหมด
โอ้ หินสีม่วงครับหินสีม่วงขุดออกมาได้เฮ้ย epic rock ฉันเติมน้ำมันที่เหลือแล้วกันนะโอเคเรียบร้อยแดะฉันเห็นแล้วว่ามีคนอยากขุด นี่แน่
<laughs>
นี่เราผ่านมาประมาณ400กว่าเมตรแล้วนะ
อืม
ถือว่าเราก็เริ่มต้นได้ด้วยดีนะทุกคนแต่เดี๋ยวครั้งหน้าฉันคิดว่าเราจะแวะร้านค้ากันนิดหน่อยนะร้านเมื่อกี้ฉันแวะไม่ทันโทษที ข้างหน้าอะไรอะ
เบรกเบรกเบรกเพื่อนเบรกเบรก
มีน้ำมัน
เมื่อกี้ฉันเห็น
เบรกเบรก
ขายไหม
เงาข้างหน้าแปลกๆอะแต่ว่าขอซื้อของเอ้ย
ไปแล้ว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 
เฮ้ยซื้อของก่อนดีกว่าซื้อของก่อนดีกว่า
ไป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 
ฉันว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยไงก็ไม่รู้ดิลุงขอขายของหน่อยครับนี่ของแรครับ
ซื้อของมาเท่าไหร่
อันนี้ขายได้แพงแล้วนะฉันให้นายทั้งหมด100 บาทเลยละกัน อะไรเดียงั้นฉันซื้อแอปเปิลเก็บไว้ลูกนึงแล้วก็เหลืออีก135 บาทซื้อปืนดีไหมนะ
มาซื้อน้ำมันก่อนไหมเดี๋ยวเราจะไม่มีน้ำมันเติมไปแล้วนะ
เออน้ำมันนะ
อ้าวหน้าที่การเติมน้ำมันไม่ใช่หน้าที่ของฉันนี่ฉันซื้อปืนแล้วฮ่าฮ่า
ผมซื้อน้ำมันแล้วมาหนึ่งถัง
โอเคพี่กิตยอดเยี่ยมมากไป ฉันได้กลิ่นตู่ๆจริงๆเหมือนกลิ่นอยู่ประมาณซ้ายมือขวามือว้าย
เอ๊ะ
ซอมบี้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ซอมบี้อ้า
เอ้ยเอ้ยหนีไหมหนีไหม
โอ้ย มันกัด
ยมันตามมา เฮ้ยน้ำมันหมดน้ำมันหมด
เอาไงอ่ะ
น้ำมันหมดเหรอทำไม
สู้มันด้วยสู้มัน
มันถอยหลังอะ สู้
สู้เลย
ลุย
ลุมมันลุมมัน
นี่ฉันบอกแล้วสิ่งที่จำเป็นคือปืน
นี่นะ
โอ้ย
โหข้างหน้ามีแมงมุมด้วยอ่ะ
มีซอมบี้แล้วก็มีแมงมุมด้วยครับ
นายมีปืนเหรอเราไม่มีเลยตอนเนี้ยต่อยเออนายมีดาบนี่หว่า
เฮ้ย แมงมุมมันปกป้องทองอยู่ หน้าที่การเก็บทอง
โอ้ยนายมัวแต่ทองไม่ดู
ขอให้เป็นหน้าที่ของ
เอ้ยดาบ
แมงมุมเลย
ฉันเอง
ดาบโอ้ยเจ็บ
โอ้โห
อุ้ยมีเบอร์เกอร์อยู่ในนี้พี่กิต
งำงำงำ
โอ้โห
ฉันอยากให้นายจังเลยนะพี่กิตต้องซื้อแอปเปิลติดตัวไว้อะเพราะแอปเปิลมันจะช่วยเพิ่มเลือดด้วยอะ โอ้ยเดินทางมาไกลพอสมควรเลยนะครับเนี่ยเอ้ยเจอเหมืองอีกหนึ่งเจอเหมืองอีกหนึ่ง ฮึบเหมือง ใครดีใครได้นี่ก้อนทอง
โอ้ยนาย ไม่เบรกอ่ะ
ก้อนทองเป็นของหนูนะ
จริงๆเราควรขุดที่เดียวกันนะมันจะได้พร้อมกัน
เออ
เรามั่วไปหมด
โอเคขุดอันนี้ขุดนี้
โอเคได้
ต่อไปขุดต่อไป
มาหนึ่งสองสาม
ขุดอยู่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  หูยก้อนแร่ก้อนแร่
อันนี้ก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้
อ๋อคือก้อน
คราวนี้ฉันซื้อชุด
เขียวก้อนเขียวก้อนเขียวก้อนเขียว
ทำไมฉัน
เกราะได้แน่
ยังขุดไม่เสร็จเลยวะ
ก้อนเขียวก้อนเขียว เฮ้ย epic
ฉันซื้อหน้ากากใส่
เฮ้ยเธอมีหน้ากากแล้วเหรอ
ใช่แล้วฉันตังหมดตัวเลย
ฉันมีเงินอยู่210 บาทเฮ้ยในระหว่างนี้
ขายของกัน
นี่โดเงินก่อนพี่ไม้กำลังขายของ เฮ้ย อย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่ง
เฮ้ยมาเอาหมดเลย
ฉันได้เบอร์เกอร์แล้วยำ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 ซื้อหน้ากากดีกว่า250ปึ้ง
แล้วหน้ากากไปทำอะไรอ่ะ
เออหน้ากากทำอะไรได้อะเพื่อน
ไม่รู้สิเผื่อว่าในเหมืองนี้มันมีแก๊สพิษอะต่อไปพวกเราจะต้องไปที่ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
แมงม
เฮ้ยเฮ้ยุ
ม ฮ่าฮ่าฉันบอกแล้วไงว่ามีลูกแมงมุมแสดงว่ามันต้องมีนางพญาแมงมุมยักษ์
โอ้ดีนะซื้อปืนมา
โอ้ my god แล้วเราสู้ไหมอ่ะโหเลือด1,500เฮ้ยทุกคนฉันเห็นมันมีปืนใหญ่อยู่ตรงนี้อะลองใช้ปืนใหญ่ยิงไหม
ว้าย
โอเค
เฮ้ยปืนใหญ่ยิงได้ปืนใหญ่ยิงได้
ยิงมันยิงมัน
โอ้โหโอ้โหแล้วมันพ่นพิษอย่างแรงเร็วอุ้ยพิษ
ระวังพิษระวังพิษ
ยิงโอ๊ย
โอเคเราต้อง
เจ็บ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 
เล็งใครคนนั้นคนนั้นต้องหนีไปก่อนแล้วคนอื่นเล็งคนยิง
โอเคโอเคโอเคฉันกำลังวิ่งซิกแซกอยู่
เร็วๆดูก่อนเล็งใครเล็งใคร
จุ๊บแจงระวัง ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ยิง
โอ๊ยพี่ไม้ระวัง
อ้าย
เลือดเหลือร้อยนึงแล้ว
อึ๊บจะกินก่อน
เอา
นี่นะ
อีกนิดเดียวจะตาย
เรียบร้อยโอ้
ล่วงล่วง
แล้ว
ศพแมงมุมตกลงไปแล้ว
ลงไปเอาลงไปเอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเมื่อกี้ฉันเกือบตกแล้วนะ โชคดีจริงๆที่พวกเรามากันหลายคนน่ะมันเลยทำให้พวกเราสู้กับแมงมุมได้ง่ายเอ้ย พี่ไม้ถ้านายไม่มาเราไปแล้วนะ ยังมีสะเก็ดปืนใหญ่อยู่อึ๊บ ไม่ทันแล้วเพื่อน
อือ
พี่ไม้ไอ้ขี้งก
ทาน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 
มีอะไรบ้างอะ
น่ะดูในระหว่างที่พวกเราเนี่ยอยู่ตรงกลางสะพานที่แสนอันตรายพี่ไม้ยังมีหน้าไปเก็บของในตู้
โอ้ก็แค่เบอร์เกอร์น่ะเก่า
เพื่อนข้างหน้าเขียวเขียวจัดเลยนะโอ้ยแก๊สพิษแก๊สพิษแก๊สพิษ
ต้องมีหน้ากาก
ๆเฮ้ยเดี๋ยวเราไม่มีหน้ากาก
ต้องมีหน้ากาก
พวกนายมีหน้ากากกันไหม
ไม่มี
ไม่มีเป็นไงบ้างอะเพื่อน
ไม่รู้ดิ
แค่เสียเลือดหรือเปล่าหรือว่าตายเลย
ฉันคิดว่าน่าจะเสียเลือดเบาๆนะพวกนายจะกลับไปซื้อไหม
มันไม่มีตังค์พอที่จะซื้อด้วย
เออมันมีตังค์พอจะซื้ออะนะ
จุ๊บแจงพวกเขาไม่มีตังค์พวกเขาเป็น
โอเค
ชนชั้นไม่มีหน้ากาก
พวกกาก
ไงดีอะ
พวกรับสารพิษ
นายขับไปเร็วๆขับไปเร็วๆให้มันพ้นเร็วๆพ้นเร็วๆได้ไหม
ปื้ม
เร็วกว่านี้
โอ้
โอ้เสียเลือดเสียเลือดเสียเลือด
เร็วกว่านี้
โห
ได้แค่นี้
อ๋อ โอ้โห
โอ้ยรุนแรงอ่ะ
ฉันบอกแล้วเชียว
เอายังไงเอายังไงแอปเปิลไหม
ช่วย ช่วยแวะขุดเหมืองด้วยนะครับ
แวะ
เดี๋ยวฉันดูก่อนนะอันนี้คืออะไรอ่ะมันมีตู้กด ATM โอ้โห
อ๋อเบิกตังค์ไงเบิกตังค์
เราสามารถเบิกตังค์ได้
โอเคฉันว่ามันจำเป็นต้องเบิกตังค์แล้วแหละเพื่อซื้อหน้ากาก
นี่49 Robux ได้250 บาทอ่ะซื้อก่อนแล้วกัน
โอเคงั้นฉันซื้อเอาไปซื้อหน้ากากแล้วกันนะฮะ
โอ้โทษทีนะเมื่อฉันเติม Robux แล้วจะสามารถซื้อเกาะได้ง่ายๆเลยล่ะโอ
<laughs> เรามันกลุ่มคน้รวยนอกสล็อต
คนรวยเทพสุดๆแล้วก็มีนี่ด้วยสีทองตอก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 
โอ้โห
ฉันไม่มีอันเนี้ย
ตอกตอกตอก อ่ะงั้นเธอเทียบระดับกับฉันไม่ได้แล้วล่ะจุ๊บแจงโทษทีนะ
ไหนอะ
ตู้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 
อึ๊บอึ๊บ ตู้ใครตู้มันนะมันมี4อันเห็นไหม1 2 3 4โอเค ฉันเปิดอันหนึ่งโอ้โหอัน หนึ่งอย่างโบเลย
โอ้โหไม่มีอะไรเลย
แวะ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 
เติม
คุณอันไหนก่อนอันไหนก่อน
ขุดด้วยกันขุดด้วยกันเอาไหนเอาไหนสีม่วงสีม่วงอะ
อันนี้แล้วกันสีม่วงสีม่วงปะ
ไปแมงมุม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 
เฮ้ยอะไรอะ อะไรตกลงมาจากฟากฟ้าเฮ้ยจุ๊บแจงจุ๊บแจงโอ้โหจุ๊บแจงมีอะไรตกลงมาจากฟากฟ้า
โอ้ยแมงมุมแมงมุมโอ้ยออกไม่ได้ด้วยทำยังไง แมงมุม
ตีแมงมุมก่อนตีแมงมุมก่อนค่อยขุดเหมือง
โอ้โห
โอเค
โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยนี่อันนี้อันใหญ่อันใหญ่อันใหญ่
โอเคพอพอพอ มาก้อนแดงก้อนแดงอะ
เลือดลด เลือดลดฟรีเลย
มันค่อยๆโรยตัวลงมามันเป็นความอันตรายนะเอ้ยได้แลได้แล
โอ้คัมมอน
ขอแบบ epic ได้ไหมครับ epic common
ฉันได้ legendary ทุกคน
ฮะ
โอ้ย
ดู
ไหนขอดูดิสีทองเลยเหรอ
ออกมากายส้ม
อุ้ยไม่ควรอยู่บนโลกนี้แล้วไม่ควรอยู่บนโลกใบนี้แล้วไอ้จอ
กับกันฉันได้
เสียใจด้วยนะไอพวกดวงกุด
ฉัน ฉันได้แลห้าก้อน
โอ้ยไม่แน่นะจุ๊บแจ้งอาจจะขายได้ก้อนละ60,000 เลยก็ได้นะ
เติมน้ำมันอยู่เติมน้ำมันอยู่เติมน้ำมันอยู่
เฮ้ยจะซื้อ AR ได้แล้วนะเนี่ย
60,000เลยเหรอ
เท่าไหร่บอกมา
240
หู
อุ้ยแพงเวอร์
โอ้โห
อุ้ยเพื่อนโทษทีนะฉันไปขอซื้อ AR แป๊บ
เฮ้ยมันรวยเกินรวยอะไรขนาดนั้นอะ
ร้อยวู้
โอ้ยพี่กิต
อืม
หนูยอมไม่ได้348 Robux ดีกว่าหนูว่านะ
โอ้โหงั้นเลยเหรอ
โอ้โห
ฉันเคยได้ยินนะตำนานของคุณลุงที่ขุดเหมืองแล้วหายตัวไปอย่างลึกลับแล้วอยู่ดีๆ10 ปีเขาก็โผล่ขึ้นมาแล้วเขาก็บอกว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลยและหลังจากนั้น10 วันเขาก็ตาย
โอ้
ฉันไม่รู้ว่าเขาไปเจออะไรมาบ้างอะหายไปตั้ง10 ปีอะโอเคฮะฉันเติมเฮ้ยฉันได้ยินเสียง
เฮ้ยอะไรอ่ะข้างหลังอ่ะ
เฮ้ย
แปลกๆอะ
เฮ้ยอะไรเฮ้ยผีผีผี
เฮ้ยผี
ผีไม่เราทำอะไรผีได้ไหมอ่ะผีไม่ทำได้อะ
ไม่รู้ เรายิงผีได้ไหม ไอ้
โอ้ยโอ้ยผีมันกัดเอาตายเลยเอา
สวยแล้วผีกัดผีกัดอย่ากัดตอบ เฮ้ย
เดี๋ยวมันมาไงอ่ะ
ทุกคน
ทำไงอะ
ช่วยด้ว
ขึ้นรถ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 ล่างขึ้นรถขึ้นรถเร็ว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 ขึ้นรถมา
ย ช่วยด้วยรอพี่กิจเกิดก่อนรอพี่กิจเกิดก่อน
พี่กิเกิดในรถล่างพี่แป้งขึ้นมา
มาเร็ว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 
โอเค
เดี๋ยวตายอีกคนนะเดี๋ยวตายอีก
เราของหาย
ฉันไปแล้ว
คน
ไปจุ๊บแจงไปโอ้ยโอ้ยเร็ว
โอ้โห
โอ้โห
โอ
โอ้โหเพิ่งเกิ้ดนะ เพิ่งเกิด
ฉันว่าแล้วเชียวนี่วิญญาณคุณลุงคนเหมืองแน่นอนเลยที่เป็นแบบนั้นน่ะ
เพิ่งเกิดแต่เลือดแดง เอ้าทำไมหยุดอ่ะ
เมื่อกี้มันหลอนจริงเพื่อนเมื่อกี้ผมไปเกิดที่
น้ำมันหมดหรือเปล่ายังไม่เติมน้ำมัน
จุดแรก
ใช่ฉันยังไม่ได้
อ๋อน้ำมันหมดครับ
มันหมด
เติมน้ำมันฉันเติมแป๊บ
ฉันก็ว่าอยู่
เอ้า
ว้ายพี่กินโดนหลอกอ่ะ
ว้ายแล้ว
อะไร
มันตามมาอยู่มันตามมาอยู่แล้วไม่รอฉันเลย
รู้แล้ว เดี๋ยว
ฉันเบรกไม่ได้
มันมาแล้
รู้แล้วมันมายังไง
ว
มาไงเนี่ย
มันน่าจะอยู่ในตู้มันน่าจะอยู่ในตู้
พี่แป้งขึ้นรถมา
ฉันทำยังไงดีฉันวิ่งไปเลยได้ไหม
วิ่งขับไปขับไปอืด
ไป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 
ขับไปเลยมันน้ำมันไม่พอน้ำมันไม่พอ
ไอ้แป้งโดนทำไมล่ะ
ฉันโดนตามล่าฉันโดนตามล่า
โดดทำไมอย่าโดดอย่าโดด
อย่าโดนยิงนั่งก็นั่งดิวะ
โดดทำไมเอา
ฉันพยายามอยู่ฉันล่อมันมาตรงนี้แล้ว
น้ำมันหมด
โอ้
กันฉันล่อมันมาตรงนี้พี่ไม้เติมน้ำมันก่อนพี่ไม้เติมน้ำมันก่อนฉันล่อมันมาอยู่
ยเจ็บแล้วด้วยเนี่ย น้ำมันมันศูนย์น้ำมันมันศูนย์
มันไม่มีใครมีน้ำมันเลยเหรอ
พี่ไม้มันไม่มีน้ำมันแป๊บนึงเติมเองลบ
ถอยเร็วเร็วฉันกำลังกินเบอร์เกอร์สู้มันฉันกำลังกินเบอร์เกอร์สู้มันอยู่
สู้เลย
ฉันโดนแล้วฉันโดนแล้ว ช่วยด้วย help me มันมีผีสองตัวนะทุกคนมันไม่ใช่ตัวเดียวนะเพื่อน
ฉันเติมแล้วฉันเติมแล้วเพื่อนฉันเติมแล้ว
โอเคฉันกลับแล้วฉันกลับแล้วค่ะไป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 
เร็วขึ้นมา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 
ไปไปไปเร็วเร็วโอ้โหดูเลือดฉันดิฉันอยากให้พวกนายได้สังเกตเลือดของฉันสักนิด
โอ้โห
โอ้ยสีแดงแดง
โอเคฉันเห็นอยู่
นายเติมแอปเปิลเลย
ฉันไม่มีแอปเปิลแล้วอ่ะพวกนายต้องแวะ
ฉันขอร้องนะพวกนายอย่าเปิดตู้
ไม่ต้อง
โอเคงั้นฉันจะไม่เปิดตู้อีกตลอดกาล
เฮ้ย
เฮ้ยฉันว่าโซนนี้มันเป็นโซนลาวาแบบอุ้ยร้อน
ทำไมยังแดงอ่ะ
มันร้อนจังอะ
ลาวาสุดๆเลยอะลาวายาวๆเลยอะ
กินมันก็ก่อนแล้ว
มีอะไรแปลกๆไหมเพื่อนถ้ามันมีลาวาแบบนี้อะหรือว่าข้างในจะมีหนอนลาวาอยู่ข้างในหรือเปล่า
ฉันเห็นอะไรดำๆอยู่ข้างหน้า
อุ้ยแล้ว
เฮ้ยถือดาบแล้วกวัดแกว่งดาบไปด้วยกวัดแกว่งดาบไปเรื่อยๆ
อย่าเข้ามา
เฮ้ย
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
ฉันเห็นไฟแวบๆอยู่ข้างหน้า นั่นอาจเป็นอันตรายเขาบอกว่าดวงวิญญาณเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเจออะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับแบบกระแสไฟฟ้าอะไรเงี้ยมันจะทำให้ดวงวิญญาณมันมีพลังงานอะพวกโปรโตไกด์อะเคยเห็นป่ะ
อุปตไกด์ผีขยับได้อะขยับของเหรอ
เฮ้ยมันดูแปลกๆนะทุกคนตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องเติมน้ำมันซื้อน้ำมันกันคนละหนึ่งเลยนะ เตรียมตัวรับมือให้ทันทุกคน ฮึบถือดาบ
พวกคนเจ้าชู้
ถือปืน
ปืนดีกว่า ปืนน่าจะปลอดภัยกว่าฉันถือปืนแล้ว
มีแต่ดาบ
มารอ
ข้างหลังมีอะไรไหมข้างหลังไม่มีอะไรตามมานะ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
ไปไปไป
ข้างหลังมีอีวามีอีวา
ข้างหน้ามันเหมือนเป็นเหมือนแบบ
อ้าว
ทางแบบเป็นประตูอุโมงค์อะไรแปลกๆป่ะข้างหน้าตรงนั้นน่ะมันดูค่อยๆใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ใช่เหรอ
แล้วหัวใจฉันเต้นถี่ขึ้นด้วยอ่ะ
ฉันด้วย โอ้มันเต้นแรงขนาดนี้
เออเออเออ
มันเต้นแรงขนาดนี้หมายความว่า ฉันได้ยินเสียงคำรามแปลกๆ
มีด้วยเหรอ
มี แวะจอดนี่หน่อย เราต้องเก็บตังค์เพื่อเอาไว้ซื้อเลือดนะไป
แหะ
อ่ามาอีกแล้ว
ว้า
มาอีกแล้ว
เก็บตังค์เพื่อไปซื้อเลือด
ว้า ยไม่ต้องเก็บแล้วเลือดอะเลือดไม่ต้องเอาแล้ว
มาหรือเปล่า โอ้ย
ไปไป
แล้วมีโลบ้านเดี๋ยวเรากดตู้
กิน เฮ้
กดตู้เอาก็ได้
ย มันไม่เอาแล้วกินเบอร์เกอร์ก็ได้
ชอบแพ้
กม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 
มีคนชอบแพ้เหลือเกินมัน
ไอ้บ้าเอ้ย เอาแวะพี่ไม้เปิดตู้หน่อยเผื่อเจอเงินไป พี่ไม้เก็บ
แล้วใครเก็บอ่ะไม่ได้เก็บนะ
คิดว่าพี่ไม้ไม่น่าเก็บ
ไม่ได้เก็บนะ
พี่ไม้ มันมาแล้ว
เอาไป
ไปเลยพี่แป้งไป
เร็วๆมีคนตาย
พี่แป้ง
อีวาก็ตายไปเลยขับไปเลยเดี๋ยวจะเกิดมา
ไม่คือคำถามคือ
พี่กิตตายเพราะผีสิงอีกแล้ว
พี่จะจอดแช่ทำไมอ่ะ
ขอโทษ
เอาจะกินเอารอกัน
รีบจอด จอดรอพี่กินก่อน โอ้โห
พี่กิตดูจอดูพยายามจอดแล้วมันไม่จอดฉันว่านะตอนนี้เนี่ย 4,800 เมตรแล้วมันอาจจะต้องใช้สิ่งนี้อ่ะเพื่อน
เฮ้ย
โอ้
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ยถ้าเกิดว่าเจอฝูงซอมบี้ช่วยจอดให้ฉันได้เล่นกับพวกมันหน่อยนะ
อะไรอะข้างหน้าเฮ้ยมันสุดทางแล้วเพื่อนสุดทางแล้วอะ
ฮะ
โอ้ ตึง
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะ
อุ้ยทองคำ
ตรงนั้นมีอะไรอ่ะดูนั่นดิ
เฮ้ยมันสุดทางแล้วนะ
สมบัติป่ะ
มีเหมือนเป็นสมบัติเลย เฮ้ยเราควรจะไปขุดแร่หรือเราควรจะไปเอาเงินน่ะโอ้ยดูก้อนเงินตรงนี้ดิ
งั้นเอาเบิ่มๆดีกว่าเพื่อน
เฮ้ยมันดึงดูดฉันเลยอ่ะ
โอ้
โอ้
ว้า
เฮ้ย
ยเดี๋ยว
ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยนก
ว้าย
ว่าไง
ฟีนิกซ์เหรอ
มังกร มังกร
อ๋อมังกรมันหวงทองคำไง
แล้วเราต้องทำยังไงอะ เฮ้ยไอ้มังกรบ้าแกไม่รู้สินะว่าฉันเนี่ยซื้อ minigun มาแล้ว
โอ้ยยิงมัน
โอ้โหแล้วเลือด 140,000
โอ้ยร้อนมาก
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห พี่กิตใช้วิธีการฟันมันเหรอ
ฮะ ไม่ใช่วิ่งไปหาดูเผื่อข้างมีอะไรให้เก็บไง
โอเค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 
เออมันจะฟันอย่างเดียวเลยเหรอ
อุ้ยแต่เลือดมันเยอะมากเราจะฆ่ามันตายเหรอเนี่ย ว้าย อุ้ยแรงแรงเกินแรงเกินคุณนะ พวกแกจะนี้อาจจะมาขโมยสมบัติของพวกข้า
โดนก่อน
พวกเราจะขโมยให้หมดพวกเราจะขโมยให้หมด
สมบัติข้า
ฆ่ามัน
ซื้อปืนยังมีภาษี
โอ้
อ๋อ
โอ้ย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 ยิงไปที่หลังของพวกมัน เฮ้ยตอนนี้เลือดลดเป็นน้ำเลือดลดเป็นน้ำ
เป็นน้ำแต่ก็ยังแสบอยู่นะ
เจอปืนโลบักไปหน่อยไอ้มังกร แล้วมันก็วนไปเรื่อยๆฉันก็เวียนหัวแล้วเนี่ย ตอนนี้ละ นี่จีเข้าไปจีเข้าไปยิ่งกว่าเลเซอร์ขนจักรแร้
เลือดเหลือเท่าไหร่อ่ะ
พี่กิตอยู่ไหนอะ
อยู่แถวนี้แหละไม่เอาปืนแล้ว
ศูนย์
ถูกจริงเปล่า
ตา ย
ตายดิ
เย้
เออ
วู้ฮู้เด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 
วู้ โอ้
พวกเราสามารถกำจัดมังกรได้แล้วงั้นอย่างนี้เงินทั้งหมดที่บนกองนั้นก็เป็นของพวกเราละส
ถูกต้อง
ิ
เย้
ใช
เย้
่
จัดการเก็บเงินทั้งหมด
โอ้ยเคลมช้ามาก
เฮ้ยทุกคนพี่กิจเงียบๆนี่คือเขากำลังกด E เก็บเงินอยู่นะ
ใช่มันกดนานไงเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยไง
ถ้าพวกนายไม่รีบมากดแล้วก็เงินทั้งหมดอาจจะเป็นของพี่กิจนะรีบ
กดเสร็จแล้ววืบอ้าว
อ้าว
พี่กิจนี่สินะที่เขาเรียกว่าคนโลภมักจะตายตอนจบเสมอ พี่กิจเก็บรางวัล
เอื้อ อ๋อ
เดี๋ยวฉันตามไป
ฉันสามารถที่จะฆ่ามังกรได้และนี่ก็คือเงินรางวัลที่เราจะได้ในวันนี้337ทอง
เย้
โอ้โห
และนี่นะคะก็คือ Dead Mine นะเหมืองอันตรายที่พวกเราไปปราบมังกรกันมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เฮ้ยทุกคนแล้วเมื่อกี้เนี่ยเราได้ทองมาเราสามารถเอามาคุยกับ dealer ตรงนี้ได้ครับผมแล้วก็ซื้อเป็นเหมือนอาชีพนะก็คือเป็น perk ต่างๆนะอย่างเช่นนี่ซื้อเป็นแบบว่าเกิดมาแล้วมีกล่องปฐมพยาบาลเกิดมาแล้วมีปืนมีเกราะหรือว่าเกิดมาแล้วมีหน้ากากกันแก๊สอะไรอย่างนี้ได้ด้วย
โหอย่างดีอ่ะฉันเอาเลยปฐมพยาบาลเนี่ยชอบ
ฉันซื้อเลยละกันนี่กล่องพยาบาลเกิดมาทีไรมีกล่องพยาบาลทุกทีรออัปเดตครั้งหน้านะจ๊ะจุ๊บ
อ๋อ ว่ะ